สวัสดีครับ มาดูพระวันนี้กันนะครับ วันนี้ช่วงเย็นมีทั้งหมด 15 องค์เหมือนเดิมนะครับ ข้างบน 10 องค์นะครับ แถวละ 5 10 องค์ 200 แถวล่าง 5 องค์เหมือนเดิมครับ 300 บาท วันนี้มีเป็นกล่องแถมด้วยนะครับ ถ้าซื้อไปตัวพระไปนี่ก็ถ้าเช่าตัวพระไปนี่ก็พร้อมกล่องเลยนะครับ มาดูที่องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกำจัดหลังหนุมานเชิญธง เนื้อทองแดงลงดำ วัดป่าสัก จังหวัดชัยนาท ปี 2559 นะครับ อันนี้ตัวพระนะครับ ข้างหน้านะครับ หลวงพ่อกำจัด นี่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้แถมกล่องนะครับ ต่อไปองค์ที่สองเป็นเหรียญสมเด็จหลวงพ่อโตวัดสตือ ปี 2536 ครบรอบ 123 ปี เนื้อกระไหลเงินนะครับ ข้างหน้าข้างหลังนะครับ ต่อไปข้างหลังนะครับ ตัวนี้แถมกล่องเหมือนกันนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ เป็นพระผงปางประธานพรหลวงปู่เสงนะครับ วัดบางนา ลงสีปิดทองนะครับ เพื่อมืดไป เอานิ้วออกให้ อะไรผิดพลาดขอประทานอภัยนะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ ใครสนใจองค์ไหนอยากดูเพิ่มเติมทักมาได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูได้ ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 เป็นเหรียญป่าตาล หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดสระบุรี ปี 2558 กล่องเดิมนะครับ องค์อื่น น่าจะกล่องเดิมเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ กล่องนี้เช็คแล้วกล่องเดิมแน่นอน ต่อไปข้างหลังนะครับ ต่อที่องค์ที่ 5 นะครับ เป็น เหรียญสี่เหลี่ยมลายกนกชุดกรรมการ รุ่นมงคลเกษม 7 รอบ นะครับ ออกปี 2538 นะครับ แล้วองค์นี้จับไม่ค่อยถนัดอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ 84 ปี ครบรอบ 84 ปี ออกปี 2538 นะครับ หมดไปของแถวแรกของ 200 นะครับ ต่อไปเป็นแถวที่ 2 ของ 200 นะครับ องค์ที่ 6 เป็นเหรียญทรงผนวด ปี 2550 รัชกาลที่ 9 ที่ระลึก บูรณะพระเจดีย์วัด บาลนิเวศ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษานะครับ องค์นี้ นะครับ มี รอยสีถลอกนิดนึง ต่อไปข้างหลังนะครับ หรืออันเมื่อกี้ข้างหลังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ องค์นี้มีกล่องแถมให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับกล่องอยู่นี่ อันนี้เอาออกมาให้ดู ต่อไปเหรียญที่7นะครับ เป็น เหรียญโภคทรัพย์ หลวงพ่อ ลีวัดแจ้งนะครับ วัดแจง ถ้าอ่านอะไรผิดขออภัยครับ น่าจะวัดแจ้งนะครับ
จะไหล อย่าเพิ่งมาไล่แม่ตอนนี้แม่ขี้จะแตก พี่ปั้นไล่พระจะเสียงดัง
ต่อไปนะครับ องค์ ที่8เมื่อกี้องค์ที่7นะครับ ขอโทษขออภัยครับ องค์ที่8เป็นเหรียญไหว้ครูหลวงพ่อธรรมหลวงพ่อรวย วัดตะโกปี2541ครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ออกปี2541
ไม่ไหวแล้วจ้า
ต่อไปนะครับ องค์ที่9เป็นหลวงพ่อยอดวัดแก้วเจริญ จังหวัดสมุทรสงคราม ลาภพูนทวี อายุ 81 ปี ปี 2534 ครับ นี่นะครับ หลวงพ่อยอด ต่อไปข้างหลังนะครับ อันหนึ่งจับไม่ถนัดอาจจะสั่น ศิษย์ สร้างถวาย นะครับข้างหลัง ต่อไปองค์สุดท้ายของ200 บาทนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อดำ วัด ตุยงปี 2520 นะครับ อ่านชื่อวัดหรืออะไรผิดขอโทษนะครับ ขออภัยครับ เพิ่งเข้าวงการไม่นาน ปี 2520 ครับ องค์นี้ ต่อไปข้างหลังนะครับ ต่อไปนะครับ องค์300 บาทนะครับ องค์แรกเป็น เหรียญพิมพ์ยืนถือไม้เท้าหลวงพ่อดำ วัดตะยุง รุ่น 4 ปี 2522 นะครับ นะครับกล้องมันไม่โฟกัส ต่อไปข้างหลังนะครับ วัด ตุยง น่าจะอ่านผิดนะครับขออภัยด้วยครับวัดตุยงนะครับ ตุยง นะครับอันนั้นเมื่อกี้ข้างหลังนะครับต่อไปองค์ที่สองเป็น เหรียญหลวงพ่อเทียม วัด กษัตริย์ ลา ลิธิราช วริหารนะครับปี 2518 จังหวัดอยุธยารุ่น ไทยรักไทยครับ เมื่อกี้อ่านติดขัดนิดหน่อยนะครับพอดีเขียนไว้ไม่ค่อยชัด ขอโทษด้วยครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับช่วยกันแก้ไขได้ครับ คอมเมนต์ช่วยกันได้ครับ เป็นน้องใหม่ อะไรผิดพลาดขอโทษด้วยครับ นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่3เป็นเหรียญหลักเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี 25 หลวงปู่ดู่ปลุกเสกนะครับ เหรียญสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับ ปลุกเสกเมื่อ 9 ธันวาคม 2525 นะครับ อยู่ในถุงนะครับ อาจจะสั่นๆหน่อย จับไม่ค่อยถนัดนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ ต่อไปองค์ที่ 4 เหรียญพระมหาป่า วัดไลหิน จังหวัดลำปาง ที่ระลึก สร้างโรงเรียนปริยธรรม วัดไลหิน ปี 2518 ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมนะครับ ปี 2518 นะครับ วัดไลหิน จังหวัดลำปาง ข้างหลังมีรอยนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นองค์สุดท้ายของ300ครับ องค์ที่ 5 เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อเปิ้ลนะครับ หลังเสือวัดบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ปี 36 นะครับ นี่ข้างหน้าครับ ต่อไปข้างหลังนะครับ เป็นรูปเสือนะครับ นี่นะครับ จับไม่ถนัดครับ หลวงพ่อเปิ้ลนะครับ ครับ จบไปขององค์สุดท้ายนะครับ ใครสนใจ นะครับ สามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เลย LINE นะครับ PUNICE2551 นะครับ เบอร์โทรเป็น 0967059353 ครับ อันนี้ Facebook เป็น ONIGIRIPUN ครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ